สวัสดีครับทดลองก่อนส่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจะสะกิดใสห้าหุ่นครึ่งแทนหกอันนี้ของแท้นะครับ สองพันสองร้อย ลองงานครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ นี่นะครับ ขึ้นหน้าหกเครื่องจะสั่นนะครับ ครับ ตัวนี้เราจะเอาเก็บไว้ในกระเป๋า กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง ใส่ไว้ในซองยาสูบหรือ เอ่อยังไงก็ได้นะครับ หรือว่าแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ว่าจะใช้ยังไงนะครับ เราเก็บไว้กับตัวสั่นเราจะรู้แค่คนเดียวนะครับ อ่านี้เดี๋ยวลองให้ง่ายๆครับ มีหกแน่นอนครับ เปิดครับ นี่นะครับ มีหกนะครับ มีหกแน่นอนครับ นี่นะครับ ตัวนี้เรียกว่าสะกิดแทงหก ถ้าสนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง นะครับ ไอ ดี LINE แอท เจ เอช ที แปด แปด ศูนย์ แปด จี ไปช่องค้นหาเพื่อนนะครับ ใส่ แอท เจ เอช ที แปด แปด ศูนย์ แปด จี มีเบอร์เดียวลายเดียวนะครับ ก็ตัวนี้ สองพันสองร้อย ของแท้ ก็คือตัวนี้หลักการทำงานง่ายๆนะครับ ขึ้นหน้าหก เครื่องจะสั่น ใช้การทำงานระหว่างลูกกับเครื่องนะครับ เราทำวงจรไว้ในลูก แล้วก็จะส่งไปที่เครื่องนะครับ ต้องใช้คู่กันนะครับ ถ้าไม่ใช้คู่กันเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้หลักการทำงานคู่กันนะครับ สวัสดีครับ